มาคนไทยนี่แปลกนะครับพี่น้องนะช่วงนี้ไอ้เสมก็เจอแต่ลูกค้าแปลกๆนะอยากได้รถตัวเตี้ยนะแต่ไม่ซื้อตัวเตี้ยนะซื้อตัวสูงแต่ให้ไอ้โหลดเตี้ยให้ นะก็งงกันมันแปลกครับพี่น้องนะมึงอยากได้ไอ้ตัวเตี้ยมึงทำไมไม่ซื้อตัวเตี้ยนะแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งอยาก ได้รถตัวสูงนะแต่ไม่ซื้อรถตัวสูงซื้อรถตัวเตี้ยให้ไอ้ยกสูงให้โอ้โห คนไทยนี่แปลกครับพี่น้องนะไอ้ก็ต้องจัดให้ตามคำเรียกร้องครับนะจัดไปนะอยากได้รถตัวเตี้ยแต่มึงสั่งจองรถตัวสูงไอ้ก็ต้องจัดให้ครับนะออนิวยีราฟแคะนะ2013 14 12ยีราฟแคะงวด 8,000 โอ้โหเป็นไงเป็นไงนะแปลกในประเทศไทยเนี่ยนะ รถตัวสูงๆไม่ชอบนะเหมือนกันออกรถใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะคือกันครับพี่น้องนะแทนที่มึงอยากได้รถตัวสูงมึงก็จะสั่งจองตัวสูงก็จบ มึงอยากได้รถตัวเตี้ยมึงก็สั่งจองตัวเตี้ยก็จบไม่ใช่ว่าอยากได้รถตัวเตี้ยนะมึงไปจองตัวสูงให้เขาโหลดเตี้ยให้นะไม่ใช่อยากได้รถ ตัวสูงแต่มึงไปสั่งจองตัวเตี้ยให้เขายกสูงให้นะประเทศไทยนี่ไปกันใหญ่แล้ว <laughs> มักอย่างแบบซาดิสซาดิสนะครับพี่น้องนะอ้าวตัวนี้จบ0 บาทเบิ้ลตัดสับระเบิดนะเอาแบบไหนแจ้งมาแล้วกันนะเดี๋ยวจัดให้วัยรุ่น โอ้โหจัดด้วยจัดด้วย เบิ้ลตัดสับระเบิดเดี๋ยววันนี้นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนไอ้เสมรถซิ่งจัดให้งวดถึง 8,000 บาทตลอดสัญญานะตัวนี้โหลดเตี้ยแล้วนะเลี้ยพื้นเลยนะยกสูงนะ ถ้า FC นะตอนออกบอกว่าไอ้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจให้ยกสูงกันอีกไม่ทำแล้วนะ <laughs> ไม่ทำให้แล้วนะคือทำให้ครั้งเดียวนะพี่น้องสั่งได้เลยจะเอาแบบไหนนะสร้างไอ้จัดได้หมดครับพี่น้องนะมึงชอบแบบแปลกๆกูจะขายให้มึงแบบแปลกๆแบบนี้แหละนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา นะมาเลยครับพี่น้องจัดให้ ต่างจังหวัดออกได้ครับนะเหนืออีสานกลางใต้ไม่ต้องมานะบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพอ้ายจัดให้ผ่อนแค่8,000ยีราฟแคะยีราฟแคะ remap กล้องมาเรียบร้อยแล้วคันนี้เครื่องใส่ในเดิม remap กล้องอุดEGR หน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มซ้ายขวาเดิม ฝากระโปรงมีถอดว่าเดี๋ยวถอดแว่นดูอ๋อมีขยับอยู่หน่อยนึงมีเก็บสีมาเป็นบางชิ้นแต่ว่าฝาโปรงหมอกก็อยู่ครบ โอ้ยางสวย อ้าวจบ0 บาทส่วนลด 20,000 ผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญานะแล้วก็ฝากถามลูกค้าด้วยช่วงนี้เจอแต่ลูกค้าแปลกๆนะมือหนึ่งเจอแปลกเหมือนอ้ายไหมเซลล์ทั้งหลายคอมเมนต์ด้วยมือสองเจอเหมือนอ้ายไหมคอมเมนต์ด้วยนะเจอแต่ลูกค้าแปลกๆก็ยังงงเหมือนกันอยากได้รถเตี้ยทำไมไม่ซื้อรถเตี้ยฝากคำถามด้วยอยากได้รถสูงทำไมไม่ซื้อรถสูงอยากได้รถเตี้ยทำไมมึงให้กูซื้อตัวให้จองตัวสูงแล้วไม่ให้ทำเตี้ยนะอยากได้ตัวเตี้ยเฮ้ยอยากได้ตัวสูงแต่ทำไมจองตัวเตี้ยให้ทำสูงก็งงเหมือนกัน
กูก็งงตอนนี้กูก็งง
นะมา <laughs> งงบ่
งงครับ
<laughs> นะจบ0 บาทครับสั่งจองมาเลยบัตรประชาชนไปเดี๋ยว add ไลน์มาที่ไลน์แอดกดลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้จัดให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนะนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับผมสั่งจองมาจะเอาเตี้ยเอาสูงเอาแบบไหนไอ้จัดให้หมดเอาไปให้กินกับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว